สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเซกินิตยานิวงศากับรายการ Living in หัวหิน ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดในทำเลหัวหิน Cha-am เขาเต่าและปราณบุรี เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ วันนี้นะคะเซกิพามาชมโครงการที่ดินแบ่งล็อกขายค่ะ เป็นโครงการที่ Living in หัวหินนะคะ บริหารงานขายค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด 13 ไร่ค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นทั้งหมด 13 พลอตเท่านั้นเอง ราคาพอร์ต special ช่วงเปิดตัวนะคะ presale อยู่ที่ตารางวาละ 3,000 บาทค่ะ โปรนี้นะคะถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะตั้งอยู่บนเนินเขาค่ะ ซึ่งจะเป็นที่ดินติดกับเชิงเขาเลย แล้วก็ถ้ามองลาดลงไปด้านล่างนะคะ ก็คือจะเป็นเชิงเขาสูงด้านหน้าติดถนนค่ะ ซึ่งถนนตรงนี้นะคะได้ลาดยางไว้แล้ว 6 เมตรค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ที่กว้างได้ถึง 8 เมตรค่ะ ส่วนในเรื่องระบบสาธารณูปโภคเรื่องน้ำไฟประปานะคะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตถึงแน่นอนค่ะ ทุกๆแปลงนะคะ คุณจะสามารถได้รับวิวแบบนี้เลย นี่ ซึ่งจะเป็นวิวทิวเขานะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ด้านที่เรามองด้านนี้คือเป็นทิศตะวันออกค่ะ จุดเด่นของตรงนี้นะคะก็คือตั้งอยู่ที่ซอยหัวหิน 112 ค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นเอกสารสิทธิ์นส3กค่ะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องสถานที่ใกล้เคียงนะคะ จะใกล้ในส่วนของตลาดน้ำ3,000นามค่ะ แล้วก็เป็นในส่วนที่ใกล้เลยแค่ประมาณ 1 กิโลนะคะ ก็คือหัวหินซาฟารีค่ะ ในส่วนของที่ดินนะคะ มีไซส์เริ่มต้นที่ 200 ตารางวาค่ะ แล้วก็แปลงมาตรฐานเราวางแปลงไว้ที่ 400 ตารางวาค่ะ หรือ 1 ไร่นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ซื้อไปนะคะต้องการ investment เนี่ยราคายังไปต่อได้อีกนะคะ แล้วก็ท่านใดที่จะซื้อที่ดินไว้เพื่อปลูกบ้านนะคะ ก็จะได้บรรยากาศวิวที่ธรรมชาติเลย ติดเชิงเขาสูงนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นทิวเขาเลย ส่วนด้านหน้าคุณจะได้วิวภูเขาอย่างสวยงามแบบนี้เลยค่ะ รีบหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเพียง 13 แปลงสวยเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่ดินนี้นะคะ แบ่งล็อกกำลังดำเนินในเรื่องของเอกสารค่ะ พร้อมเริ่มโอนเดือนมกราคม 2566 ค่ะ